สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มาอยู่หง BluEZeeD และ BlacKZeeD แล้วก็มา cast เกมเดิมกันดีกว่า Dragon Nest มันดีไม่เล่นเกมอื่นแล้ว ก็อาจจะมา PVP กันอีกรอบ ตอนนี้พวกเราก็เปลี่ยนคลาสกันแล้ว เหมือนจะเก่งมากนะมันไม่กี่เวล
เหรอโอ้โหไม่บอกนะว่าผัดกะเพราหมูเลยเนี่ย
เกี่ยวไม่ได้ผัดกะเพราหมู ก็
อะไร
ผมก็ได้เปลี่ยนสายเป็น Ball Master ส่วนคุณ BlacKZeeD ก็เปลี่ยนเป็น Mercenary อ่านถูกว่าไม่รู้มั่วไปก่อน
ใช่แล้ว
<laughs> ก็มั่วไปก่อน ไม่รอใช้ดีกว่า เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ
กดเลย
ถ้าเกิดว่าสังเกตนะครับ ครั้งที่แล้วที่ cast กันเนี่ย รู้สึกว่า <laughs> ผมจะเป็นฝ่ายแพ้นะ ยับเลยด้วย
ยับอะ
เอาใหม่ เอาใหม่ ผมอะไรอ่ะ อ้าว อะไรเนี่ย อ้าวมันเป็นโหมดอะไรครับเนี่ย
อะไรวะ
คุณผู้ชมช่วยแนะนำผมหน่อย <laughs> ผมไม่เคยเล่นโหมดนี้อ่ะ อ๋อ สงสัยเป็นแบบยึดมั้ง
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โอ้โอ้โห
ช่างมันมายิงกันดีกว่า
ใจเย็นดิน้อง
เอาเฮ้ยใช้ไปแล้ว บึ้ม
บิน
โอ้ บินคู่ หรือเปล่า มันไม่บินเฉยเลย เข้ามาจังหวะไหนอ่ะ
อะไรอะ
เอาเฮ้ยกดผิด skill งานเข้า
ยึดไว้ยึดยึดยึด
โอ้โหแรงไม่ถึง
อย่านะเว้ย เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะ
อยากรู้ว่าล่ะ ถามผัดกะเพรา ถามผัดกะเพราดู อุ้ยยิงไม่โดนงานเข้า อย่าให้ยิงโดนแล้วกัน
โอ้ อุ้ยไม่โดน
ใช้ skill หนี skill มีไว้ใช้หนีครับ
ทำไมนายทำตัวไง
อะไร ทำอะไร เอ้า เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
จุ้งจุ้งอุ้ย
มีการหลบหลังเสาเลย
โอ้ย
เละ ทำไมไม่ได้ชาร์จสักทีเลยอะ โห เดี๋ยวเละเหมือนครั้งที่แล้วแน่เลย
บิน โชคดีสำลีไปหัวไปละอีบัน
เฮ้ย อะไรบอลอะไรบอล
เฮ้ยนี่ไง อย่าวิ่งจูดจู
โอ้ อ้ออ้ออ้อหลบได้ อ้าว เสียใจนะ โอ้ ทำไมเรากากอย่างนี้
ระดับมันต่างกันไอ้น้อง โอ้ย
ทำไมมันเบาจุงเบย เอื้ออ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 ้อ
กินผลไม้
มา ผมแก้มือแล้ว เพิ่งจะเปลี่ยนคลาส ผมยังไม่รู้เลย skill อะไรทำอะไร
วิ่งเร็ว
มาแก้มือนะ มาแก้มือแล้ว อย่าหลบแด้
เรียบร้อย
เฮ้ย โหมี skill วิ่งเร็วที่โกง
บิน
อะไรบินอะไร โอ้โห skill มันเบาจุงเบย
โอ้ย อุ้ย อย่าจ้าอย่า
เฮ้ยโอ้โห
โคตรเกรียนอ่ะ
ยิงไม่เคยโดนอ่ะไอ้ skill เนี้ยหลบหลังเสาขี้โกงเราเปลี่ยนด่านใหม่ดีกว่า
โอ้ย
ด่านอย่างนี้เราเสียเปรียบอ่ะมันวิ่งล่อนสบายเลย
โอ้ยโดนเต็มๆเลย
เฮ้ยว่าติดเสา ติดเสาเอ้ยไม่ใช่ติดเสา
บินนะ อุ้ยไม่โดน
เอาเฮ้ยไม่โดน
ว้าวครับ โอ้
บิน เอาแล้ว
อื้อหือ
อย่าขึ้นมานะ
จุกมากเลยอ่ะ
อุ้ย บึ้มเอ้ยเราทำด้วย
อุ้ย โอ้ย อื้อหือยิงซ้ำอีก
นี่ผมก็โดดได้นะ
อุ้ยไม่โดนวะ
อะไรอะไร ผมหลบทันนะสายไหนแล้วเพิ่งเปลี่ยนนะ
อุ้ยอื้อหือกดฟันช้าเลย โอ้ย
บินบินบิน
อืม
ลอยเลยใช้โดนสักทีกว่าจะโดน
อืม โอ้โหยังจะโดนอีก ลุกขึ้นมาเลยครับ
ฮะ บินเลยบินบิน
อะไรอ่ะโอ้ย
ผมมีคอมโบนะโอ้ หลบทัน อะไร ทำอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้ว
อืม
มันเร็วกว่า
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีละหนีละยอมยอมยอม
อย่าเข้ามาไม่ยอมเลย ยอมอะไร
ใครแม็กใครแม็กใครแม็ก
ใครแม็กอะไรตอนนี้
อุ้ย
ได้ยิงหลบหลังดิ
ฮะก็มันทำมาให้หลบอยู่แล้ว
เหรอเขามีไว้ให้ยึดคอครับ นี่เขาเรียกตัดคอมโบ
เนี่ยมันไม่ชอบตรงนี้ที่มันช้า
แล้วพูดอย่างกับ skill ผมมันไม่ช้าอย่าหลบเด็ อุ้ยเกือบ
อันตีเหรอวะ
ยิงทีกระเด็นน่ะเห็นป่ะตอนนั้นน่ะที่ผมยิงโดนคุณน่ะ
เออ
<laughs> กระเด็นหมุนตัวเลยอ่ะ <laughs> ลอยแหละแต่โดนยาก โอ้บินมัน
นอนนะนอนนะ
กิ่ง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 เร็วเร็วดิโอ้โหไม่กิ่งก็ได้สัก
เอาไม่ลุกเลย
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอาไม่ทันดิ
มันเอา skill ไอ้นี่กระโดดด้วยนี่หว่า skill ป้องกันการกระโดด
อ้าวโอ้โหจบแล้วเหรอ อ้าวจบแล้วเหรอผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมนาย noob จุง
เหรอเอาใหม่บ้าง
อ้าวไม่เปลี่ยนด่านไปด่าน
ครับกันรอรอบหน้าแล้วกัน ก็ขอจบกันแค่เพียงเท่านี้นะครับติดตามเราต่อได้ใหม่ขอบคุณครับ